สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราสาวสอยอเจ้ยแจ้วแจ๋วจับใจนะคะ วันนี้พวกเราได้มาเข้าร่วมโครงการสพมสุพรรณบุรีส่งเสริมวิถีไทยค่ะ หากทุกท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ เออ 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 ขอเอ่ยสับสำเนียงส่งเสียงสวัสดีว่า
เออเออเอยสวัสด
ประนมมืออัญชุลีสวัสดีท่านทั้งหลาย
ี เออเอยท่านทั้งหลาย
พวกเราชาวสอยอขอเอ่ยเสียงเจื่อยแจ้วจะว่าเพลงอีแซวเป็นแนวสดใสเป็นสิ่งที่ควรหยิบยกมรดกของสุพรรณต้องรวมด้วยช่วยกันสร้างสรรค์ให้เกรียงไกรสืบสานให้อยู่อย่างรวมพลังให้ยั่งยืน
เออเอยแล้วยังยืน
คุณค่ากลับคืนสดชื่นแจ่มใส
เออเอยแล้วแจ่มใส
เอ่ยขอกราบขอบพระคุณสพมสุพรรณบุรี
เออเอยแล้วบุรี
จัดโครงการดีๆส่งเสริมวิถีไทย
เออเอยวิถีไท
ให้นักเรียนเมืองสุพรรณเห็นความสำคัญดังว่าภูมิใจในคุณค่าเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครให้เรารักท้องถิ่นรักแผ่นดินเรานี้รักสุพรรณบุรีรักนี้ไม่เสื่อมคลายแผ่นดินบ้านเกิดต้องชูเชิดไว้ก่อน
ย งาเอยแล้วไว้ก่อน
บ้านเกิดเมืองนอนที่พักผ่อนใจกาย
เอยแล้วใจกาย
เนี่ยแม่สีวันนี้เรามาเรามาเข้าร่วมโครงการอะไรกัน
เรามาเข้าร่วมโครงการสพมสุพรรณบุรีส่งเสริมวิถีไทย
โอ้โหไหนฉันขอลองฟังหัวข้อสักนิดหนึ่งสิ
โอ้โหต้องใช้เวลาคิดหนึ่งปีเลยนะเนี่ย
โอ้โห
มันยาวจริงๆเอานี่ลืมจริงๆนะเนี่ย
ขนาดนั้นนะ เอ้า
เรารักสุพรรณบุรีวิถีไทยวิถีใหม่การศึกษาไทยก้าวไกลสู่สากล
โอ้โหที่หัวข้อยาวเป็นกิโลเนื้อหาเป็นพันกิโลโอ้คนมาเยอะหรือเปล่า
ก็อย่างที่แกเห็นนี่แหละแต่มีแต่สาวสวยนี่โดยเฉพาะคนนั้นนี่เห็นป่ะโห
เออสวยจริงๆเลยอ่ะโอ้โห
หวานเยิ้มเลย
แกร้องให้ฉันฟังสักท่อนฉันอยากจะฟังนะ
เอยเชิญท่านพบกับแม่เพลงนักเลงคำกลอน
เออเออแล้วคำก่อน
จะเอ่ยถ้อยสุนทรสะท้อนความเป็นไทย
เออเออแล้วเป็นไทย
ตัวหนูชื่อซีผู้มีความสวยเป็นคนดีเสียด้วยอามวยก็สู้ไม่ได้วันนี้มาร้องเพลงอีแซวตามแนวของสุพรรณส่งเสียงประชันเพื่อจะชิงชัยฉันมากับเพื่อนพี่น้องจะมาร้องมารำ
เออ เออแล้วมาร
ขับขานลำนำใช้คำคมคาย
ำเออเออแล้วคมคาย
เอยได้ฟังแม่เพลงฝ่ายซ้ายออกตัวกายอวดดี
เออเออแล้วอวดดี
สวยอย่างนั้นอย่างนี้ความสวยที่มีจะแค่ไหน
เออเออแล้วแค่ไหน
ความสวยที่เขาชอบก็คือน้องปองตัวฉันนี้ทั้งสวยทั้งเซ็กซี่มีแต่ความสดใสของที่เมืองสุพรรณก็คือตัวฉันนี้เชิญมาชมแต่ที่นี้ไม่ต้องหนีไปทางไหนเชิญขยับเข้ามา ข้างหน้าเวที
เออเออเออแล้วเวที
นี่แหละของดีไม่มีกับที่ใดใด
เออเออ
แล้วใดใด ยายป๊อปเมื่อกี้แกว่าฉันเหรอ
ฉันไม่ได้ว่าแกดีนะ ฉันว่าแกตรงไหนฉันเนี่ยสวยเซ็กซี่
แม่แม่แม่
แกเอาตรงไหนมามั่นก่อนแกถามคนอื่นเขายังว่าเขาคิดว่าแกสวยไหม
ฉันน่ะสวยนะดูผิวฉัน เนี่ย
อันนี้เดี๋ยวแกเจอเพื่อนฉันอ่ะมา
เนี่ยดูชนะ L S อย่างนี้เลย
โอ้เอาอะไรมา L S จัง
แกแหวกให้ฉันยืนด้วยได้ไหม
เอาแบ่งแบ่งแบ่งกันยืน
ฉันก็อยากจะรู้นะกระปุกเสียงแม่พันจิตของแกจะมีอะไรดีนักหนา
มาลองฟังดู
แกเจอลูกทีมฉันเลย
ได้ไหมฉันจะลองฟังดู
เอ้ยยายป๊อปมาร้องเกินขาดขาดเกินเกินรูหู เออเอยแล้วรู้หูลองถามผู้ดูว่าเขาชอบแบบไหน เออเอยแล้วแบบ บใด
ใด
ต้องแบบฉันน้องแก้มดูเชเรมแช่มชอยหวานเยิ้มหยดย้อยรูปร่างสูงใหญ่ฉันเป็นแม่เพลงสุพรรณเมืองบรรหารบุรีเมืองนี้นั่นมีของดีมากมายแหล่งเรียนรู้หลายหลากมีมากเหลือล้น เออเออแล้วเรือรบวิถีบรรพชนสร้างชื่อมีชัย เออเออแล้วมีชัย
ขอขอถามแป๊บหนึ่งแป๊บเดียว
อ่ะอ่ะได้ได้แป๊บเดียวนะ อย่านานนะ
เมืองบรรหารบุรีเมื่อกี้มันคืออะไร
ก็เมืองสุพรรณเรานี่แหละ
อ๋อเมืองสุพรรณเนี่ย
ใช่ก็เพราะว่า
อืม
อดีตอะท่านบรรหารนะเคยเป็นนายกคนที่ยี่สิบเอ็ด
อืม
อืมท่านอะทำคุณงามความดีไว้หลากหลายเลยรู้จักนี้เปล่า เนี่ยถนนเส้นเนี้ยสุพรรณดอนอะ
ไม่รู้จัก อ๋อ เส้นนี้
อืม
คิดว่าเส้นนี้
ไม่ใช
อ๋อแต่ทาง่ดอนนะทางผ่านหน้าบ้าน
เออ
ทางผ่านทางผ่านจำได้ถนนดีมาก
ทางดีสวยมาก
ใช่สวยมาก
เนี่ยถนนดีหมดเลย
เหรอ
ใช่แล้วถนนไม่ดีเป็นยังไงไหนแม่ซีมาทำดูดิ โอ้โห
อ่ะแล้วถ้าถนนดีถนนดี
ตะกตะก อ๋อ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เออ
เมื่อกี้ร้องไอ้นี่ยังอะไรนะแหล่งเรียนรู้เมืองสุพรรณอะ
ยังยังมันเยอะช่วยกันร้องหน่อยด
ได้เดี๋ยวิพี่ช่วยร้องก่อน
โอเค
เอยฉันน้องเนยนิ่มอนงขอบรรจงเจือยแจวเออเงย
เง ยแล้วเจือยแจว
จะว่าเพลงอีแซวสุมเสียงสดใส
เอยแล้วสดใส
เห็นน้องแก้มเอ่ยร้องเป็นทำนองเสียงหวานแหล่งเรียนรู้เมืองสุพรรณบอกว่ามีหลากหลายฉันก็รู้เช่นกันจะขอพันนานาหลวงพ่อโตวัดป่าส่วนรวมศรัทธาชาวไทยมีอายุยืนนานมีตำนานเรื่องเล่า
เอิงเอยแล้วเรื่องเรา
พวกเธอรู้หรือเปล่าเรื่องราวความเป็นไป เออ
เอ ยแล้วเป็นไป
เป็นไป
เอยทำไมหนูจะไม่รู้คุณครูเคยสอนมา
เออ แล้วสอนมา
เรื่องราวของวัดป่าในวรรณคดีไทย
เออ คดีไทย
เรื่องขุนช้างขุนแผนเดี๋ยวน้องแพนจะขอเล่าแต่เรื่องมันยาวเกินจะบรรยายเขาว่าเณรพายแก้วหลงรักแล้วนางพิมพ์เทศอย่างกุ้มกิ่มเพราะนางพิมพ์อยู่ไกลเป็นวรรณคดีเรื่องที่โด่งดัง
เออเอยแล้วโด่งดัง
ให้เด็กสุพรรณได้ฟังฟังอย่างตั้งใจ
เออเอย
เอ แล้ว
ตั้งใจ
พี่แพนคะพี่แพนรู้ไหมว่านอกจากสุพรรณบุรีแล้วเนี่ยจะมีสถานที่ท่องเที่ยวเกี่ยวกับวรรณคดี จังหวัดเรายังมีสถานที่ท่องเที่ยวเกี่ยวกับวัฒนธรรมชาวจีนอีกนะคะ
ที่ไหนที่ไหน
พี่แพนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ
อยากรู้แล้วใช่
อยากรู้แล้วก็ตั้งใจฟังเลย
เอาเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
เอยฟังพี่แพนเล่ามาก็ว่ายังไม่หมดเลย
เออ เอยไม่หมดเลย
น้องเอ๋ยจะขอเล่าต่อไป
เออ เอยแล้วต่อไป
จากวรรณคดีสถานที่ก็สำคัญต้องมีพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรใหญ่วัฒนธรรมชาวจีนได้กลิ่นไอโบราณเรียกว่ามังกรสวรรค์อุทยานยิ่งใหญ่ที่เห็นภูเขาไว้สวยอย่างล้นเหลือ
เออ เอยแล้วล้นเหลือ
เพราะมีเชื้อชาวจีนนี่ไง
เออ เอยแล้วนี่ไง
ว่าว่าว่า โปรโมตตัวเองว่าเป็นอาหมวยสวยเหลือเกิน เมื่อกี้ก็ได้เล่าเกี่ยวกับวัฒนธรรมชาวจีนของอัวที่มาอยู่ใน ประเทศและก็จังหวัดสุพรรณบุรีนี้อ่ะเดี๋ยวอัวจะเล่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของไทยที่มีอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีให้ฟัง
ที่สุพรรณเรามีประวัติศาสตร์ด้วยเหรอจ๊ะพี่
มีสิมีมีมีวิชาประวัติศาสตร์คงไม่ได้ตั้งใจเรียนสิท่า
ก็ตั้งใจแต่ว่าครูหล่อไปไหนก็เลยสนใจครูมากกว่า
อืมอ่ะถ้างั้น พี่เนี่ยคงรับสู้ครูที่ว่าไม่ได้หรอกถ้างั้นตั้งใจฟังดีๆนะตั้งใจฟัง เอ้ยสวยจริงนะน้องสาวแม่ผิวขาวตากลม เอ้ยแล้วตากลมดูรูปร่างเหมาะสมน่าชื่นชมแม่ชัยลายเออ แล้ว ใช่ไลว่าพี่เนี่ยชื่อตัดฟังไว้ชัดๆนะเนื้อนวลพี่ไม่ได้มากวนไม่ได้คิดก้าวไกลว่าพี่นี่แสนภูมิใจ
ใช่เลย
ที่ได้เกิดในเมืองนี้เมืองยุทธหัตถีเมืองที่มีชัยสมเด็จพระนเรศวรนำขบวนกู้ชาติ
เอ
เออแล้วกู้ชาติให้เรามีเอกราชเป็นชาติที่วิไล
ยแล้วกูชาติ
เออแล้ววิไล
เอยสถานที่สำคัญเมืองสุพรรณบุรี
เออ เออแล้วบุร
ยังีมีตลาดร้อยปีสามชุกนี้เคยไป
เออเออแล้วเคยไป
เป็นวิธีการค้าที่มีมายาวนานตั้งแต่ยุคโบราณถึงปัจจุบันสมัยและตลาดเก้าห้องของบางปามาก็เป็นวิธีการค้าการซื้อการขายเป็นวิธีริมน้ำที่มีความเก่าแก่เออเงอ
เอ ยแล้วเก่าแก่
มีมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเออ
เอ ยแล้วตา
แล้วตายาย
พี่เนย
ฮะ
รู้ไหมเนี่ยว่าสถานที่อ่ะไม่ได้เด่นแค่อย่างเดียวนะ
จริงเปล่า
ศิลปินแล้วก็มีให้เด่นนะเด่นจะตายไม่รู้ไง
โอ้ยอันนั้นสบายพี่ก็รู้
ยังไงยังไง
มีแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ครูสุรพลสมบัติเจริญพ่อไวยพจน์
อืม
อืม
แหมคนเป็นก็มีตั้งเยอะแยะ
เอาเหรอมีใครบ้างมีใครบ้างอ่ะนับ
เออ แม่ขวัญจิตเปาปวาลีใครพี่ตูนบอดี้สแลม
อืม
แล้วก็น้าจอยไมค์ทองคำเนี่ยโอ้โห
อ๋อเอาอย่างนั้นพี่เข้าใจแล้วถ้างั้นแก้วร้องต่อเลย
โอเคจ้า
เดี๋ยวพี่หาคนมาช่วย
โอเคโอเค เอ้ย ของในเมืองสุพรรณยังไม่หมดแค่นี้เออเออแล้วแค่นี้ตามคำขวัญปรากฏมีศิลปินมากมายเออเออแล้วมากมายเป็นเมืองแห่งดนตรีมีแต่สนุกสนานโดดเด่นเพลงพื้นบ้านผู้คนขานไข เพลงชอยเพลงอีแซวที่เจือยแจ้วกังวานต้องร่วมด้วยช่วยสืบสานเพลงพื้นบ้านจะสดใส ให้ผู้คนรู้จักอัตลักษณ์เมืองสุพรรณ เออ เออแล้วสุพรรณให้เขาเรื่องลือกันเมืองสุพรรณเกรียงไกร เออเออแล้วเกรียงไกร
พี่แก้มค่ะพี่แก้มชอบดำนาไหมคะ
นี่ฉาวพี่เป็นควายแล้วไงนี่แกนี่ยังไงเนี่ย
ถ้าตอบว่าใช่พี่จะโกรธหนูไหมเนี่ย
อื้อหือมา
ว่าล้อเล่นไม่หนูอยากจะบอกว่าสุพรรณบุรีเราเนี่ยแบบมีวิถีการดำนาที่โดดเด่นมาก
แหม ยังไง
อ่ะอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะงั้นมาฟังหนู
โอเค
เอยเมืองสุพรรณนี้ดีมีวิถีนำทาง
เอยแล้วนำทาง
เป็นแบบอย่างแนวทางยิ่งใหญ่
เอยแล้วยิ่งใหญ่
ที่เกษตรกรรมเลิศล้ำคุณค่าเรียนรู้การทำนาที่มีมาแต่ไหนๆเยาวชนรุ่นใหม่เรียนรู้ไว้เถิดนาเป็นการศึกษาวิถีไทยแบบสดใสการศึกษาไทยจะก้าวไปสู่สากล
เอยแล้วสากล
พวกเราทุกคนเรียนรู้ความเป็นไทย
เอยแล้วเป็นไทย เนี่ยน้องเอ๋ยพี่ว่านะเราก็บรรยายกันมาพอสมควรแล้วเกี่ยวกับหัวข้อที่เราได้รับมา เรามาสรุปกันดีกว่า
เราพี่จะหาใครมาสรุปล่ะคะ
คนที่สรุปเนี่ยนะต้องสวยที่สุด เลิศที่สุด
คนนี้ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่แกจ้ะไม่ใช่ ก็ไม่ใช่ คนนู้นก็ไม่ใช่
อยากรู้แล้วคนไหนอะ
พี่น่ะจะบอกว่าคนที่สวยที่สุดก็ต้องเป็นพี่กับพี่แผนอยู่แล้ว
อืมใช่ป๊อปพูดถูกที่สุดเลย
งั้นฉันว่านะแม่แพนลองเริ่มสรุปมาดีกว่า
อ่ะฉันเริ่ม
เลยจ้า
เอ๋ยเราต้องรักสุพรรณเมืองอันเป็นบ้านเกิด
เอยแล้วบ้านเกิด
ร่วมกันชูเชิดให้เกิดความเฉิดฉาย
เอยแล้วเฉิดฉาย
วิถีเมืองสุพรรณนั้นสำคัญยิ่งนักแสดงถึงอัตลักษณ์คนรู้จักมากรายเป็นวิถีใหม่เยาวชนไทยต้องเรียนรู้ส่งเสริมควบคู่สืบสานให้สดใสเรียนรู้ศึกษาพัฒนาคิดค้น
เอยแล้วคิดค้น
ปฏิบัติฝึกตนสู่สากลก้าวไกล
เอยแล้วก้าวไกล เอ๋ยเยาวชนไทยสมัยนี้วิถีไทยต้องเรียนรู้ เออ
เอ ยแล้วเรียนรู้
การจะดำรงอยู่ในสังคมวิถีใหม่
เอยวิถีใหม่
รากเหง้าความเป็นไทยรักษาไว้ให้ยืนยงชาติจะมั่นคงแข็งแกร่งกว่าใครจากที่พวกเราว่าบรรยายมาข้างต้นไทยจะสู่สากลเกิดความเกรียงไกรรากเหง้าที่แข็งแรงชาติจะแก่งยิ่งกว่าเอิงเอ
เอยแล้วยิ่งกว่า
ย บ้านเมืองพัฒนาก้าวหน้าออกไป เอ
เอ
ยแล้วออกไป
แล้วออกไป
เนี่ยนะในฐานะที่เราเกิดเป็นคนสุพรรณเนี่ยนะเราก็ต้องรักสุพรรณห่วงแหนแผ่นดินของสุพรรณบ้านเกิดเรา
ใช่ครับอยู่เกิดในเมืองสุพรรณโตในเมืองสุพรรณอยู่ในสุพรรณบุรีก็ต้องรักอนุรักษ์ความเป็นเรื่องอัตลักษณ์ของสุพรรณบุรีเอาไว้
แต่พี่ก็ว่านะเราบรรยายมาแล้วสรุปก็แล้วเรามาลาท่านผู้ชมกันดีกว่า
ครับไหนๆผมก็จะจบแล้วขอศักดิ์ศรีนิดนึงรู้สึกว่าอยู่ตรงกลางมันจะเด่น
เออไป
มากครับขอบคุณมากครับ
โอ้โห
เออ ก่อนจะจบลาจากไม่มีของฝากของขวัญนะ
เอิงเอยแล้วของขวัญ
ที่จะมามอบให้ท่านมีแต่มาลัยน้ำใจ
เอยแล้วน้ำใจ
จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์รักษาว่าหลวงพ่อโตวัดป่ามาอวยพรชัยให้ทุกท่านโชคดีเป็นเศรษฐีร้อยล้านมีสุขเกษมสันต์เบิกบานแจ่มใสได้กำหนดนาฬิกา หมดเวลาแล้วนี่นะ
เอิงเอยแล้วแล้วนี่
กล่าวว่าสวัสดีน้องพี่บายบาย
เอยแล้วบายบาย
จบการแสดงของสาวสยอเจ้ยแจ้วแจ๋วจับใจซึ่งมีผู้ชายมาหนึ่งคนก็ไม่เป็นไรนะครับขอบคุณทุกทุกท่านที่รับชมขอพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ